รู้แล้วว่าเป็น SLE จะได้สู้กับมันถูก
ใช่ จะได้รู้ว่าอ๋อเป็น SLE นะ จะต้องดูแลแบบไหนหลังจากรู้เสร็จปุ๊บดิฉัน
อืม
ศึกษา
เริ่มเลยค่ะ
ฮะ
search อินเทอร์เน็ตนะคะ
อ่า
อืม
SLE มันคืออะไรไปหนังสือหนังหาเอามาอ่านดูเพื่อจะเข้าใจเรียนรู้เขาว่าเขาเป็น
อืม
อืม
อะไรกันแน่
อืม ครับ
แล้วโรคตัวนี้มันมี จุดเด่นจุดด้อยมันตรงไหน
อืม
นะคะ เราจะได้รู้ว่าอ๋ออาการ step นี้ step นี้เขาจะเป็นยังไงนะ มันมีกี่ระบบที่มันจะเข้าได้
อืม ค้นหมดเลย รู้หมดเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย
รู้ ตอนนี้ก็คือว่าพอไอ้นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นบุคลิกของนักวิจัยก็ได้นะ
ครับ
พออยากรู้อะไรมันก็จะรู้แบบเข้าไปรู้ให้มัน
อืมรู้ลึก
จริง ๆ เลยว่ามันเป็นอะไรกันแน่
ค่ะ
อืม
อืม
พอพี่รู้พี่เข้าใจโลก
อืม อืม
ตอนนี้พี่ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาของโรค SLE
อ๋อ
ครับ
คือมีในแวดวงเพื่อนฝูงคนรู้จักอาจจากเหนือจากใต้นะที่เพื่อนลงไปทำงาน
อ่า ครับ
เฮ้ยแกเขาเป็นโรค
คือ
SLE เขาไม่สบายใจมากเลย คุยกับเขาหน่อยสิอะไรเงี้ย
อ๋
พี่ก็จะ
อืม
อ
อ๋อเหรอเอามาเอามา
อ่า
พี่คุยแล้วพี่ก็จะเล่าเขาบอกว่าเขาอยู่ step นี้ step นี้พี่ก็จะบอกอ๋อต่อไปมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเขาสบายใจ
ครับ อืมหมดเลยครับแล้ว
คือคนเราแค่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วก็
ฮะ
จะต้องไปถึง step ไหน step ไหนเนี่ย
แล้วพี่นาใช้วิธีรักษายังไง
เราจะสบายใจ พี่ก็ตอนแรกพี่ก็ ด้วยความที่ก่อนป่วยเนี่ย
อืม
พี่เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ศาสตร์ธรรมชาติบำบัด
อืม
แล้วก็ใครว่าเรื่องอะไรนี้พี่สนใจไปหมด คือ
อืม
อืม
สนใจอยากเรียนรู้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วตอนที่พี่ป่วยนี่คุณหมอวิเคราะห์ยากเพราะว่าพี่เป็นคนไม่มีโรคพื้นฐาน
อืม
คือสุขภาพดีอยู่ในชาร์ตที่ดูแลพี่ท้องเสียไข้หวัดใหญ่
อืม
พี่เคยเข้าโรงพยาบาลครั้งเดียวก็คือว่าพี่เป็นไข้หวัดใหญ่
อืม คือป่วยน้อยมาก
อืม
พี่เป็นคนที่ป่วยน้อยมาก ไม่ได้ป่วยอะค่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งก็เป็น SLE แบบโอ้โหพระเจ้าประทานมาแบบช่างดีเหลือเกิน
เพื่อที่จะมาทดสอบกำลังใจของเรา
ประมาณว่ามาทีนึงก็มาแบบแรงเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
คือพี่ก็ พอพี่รู้ว่าพี่เป็นเสร็จปุ๊บเนี่ย วิธีการดูแลพี่ตอนแรกพี่ต้องเชื่อหมอก่อน
อ่า ดูยังไงฮะ ครับ
อ่ะพี่ต้องเชื่อคุณหมอก่อนทางวิทยาศาสตร์
หมอแพทย์แผนปัจจุบัน
ใช่
อืม
คือว่าพี่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่เราจะ มันไม่มีเหตุผลที่จะไม่เชื่อหมอน่ะ
ครับ
อืม
อ่ะ
ครับ
ค่ะ
พี่ก็
กินยา
กินยาผีบอกนี่ก่อนก็คือสเตียรอยด์เนี่ยค่ะ
สเตียรอยด์ ค่ะ
ครับ
เป็นเพนิซิลลินเนี่ยพี่ก็ทานพี่เริ่มต้นจากคุณหมอบอกว่าอาการไม่แรงมาก
อืม
ก็เริ่มต้นจาก9 เม็ด
มันอยู่ระยะไหนครับที่ตอนเป็นที่รู้ว่าเป็นนั้น
คือมันบอกระยะไม่ได้เพียงแต่ว่าคุณหมอบอกว่ามันน่าจะทีตรง9 เม็ดเนี่ย ถ้ามันอยู่ก็โอเค ถ้าไม่อยู่ก็ต้องขยับเป็น 12
โอ้ 9 เม็ดแล้วยังไงต่อฮะ
อืม
9 เม็ดพี่ก็
อยู่ไหมฮะ
อยู่พี่ที่พี่บอกคุณสุชัยไงคะว่า
ฮะ
พี่ก็จากลุกไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ พี่เด้งดึงขึ้นมาเลย
อืม
พี่อ๋ออะไรมันจะมหัศจรรย์ขนาดนั้น
อืม ครับ
แค่กดภูมิมันไว้แค่นั้นเอง เพราะว่าตรงนี้ แบบที่พี่บอกก็คือว่าโรคมันคือเป็นเรื่องของการภูมิคุ้มกันตัวเองนี่มันลืมตัว นะคะ มันลืมตัวมันแทนที่มัน
อืม ครับ
A จะไปจับกับ B ใช่ไหมมันก็ไปจับกับ O อะไรเงี้ย มัน
อืม
ครับ
ทำหน้าที่เพี้ยน
ฮะ
พอเราหยุดการ
อืม
active การกระตือรือร้นของมันเนี่ย
อ่า
มันก็จะทำให้มันเนี่ย เริ่มไปถูกทิศถูกทาง
อ้าวยา9 เม็ดแล้วยังไงต่อ
พี่ก็มาก็ลดลงมาเรื่อยค่ะ
ครับลดยาลง
ทีนี้พี่ก็ทำตามคุณหมอแต่ช่วงนั้นก็เป็นช่วงสติแตก
อืม
เป็นยังไงคะ
ก็คือว่า ใครว่าอะไรดีก็เอาหมด
อ๋
คุณ
อ๋อ
อ
นึกออกมาว่าโดยความเชื่อพื้นฐานพี่ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องของอาหารเสริม
ฮะฮะ ครับ ครับ
อืม
พี่ไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องของอะไรที่แบบว่าเป็นศาสตร์ที่แบบว่า
อ่า
ไม่น่าจะเชื่อ
อันนี้เอาหมดเลย
พี่เอาหมดอะค่ะ
รดน้ำมนต์
เอาหมดค่ะบอกให้ไปทำถวายเจ้ากรรมนายเวรอะไร
เออ
พี่ก็เอาอะค่ะ
เอาหมดเลย
คือพี่ว่ามันเป็นช่วงที่ คนทุกคนอะพอตอนนั้นก็คืออยากหายอย่างเดียว
ครับฝังเข็มอะไรได้ไหมครับ
อ๋อฝังคือว่าฝังเข็มนี้พี่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เชื่อนะคะพี่เชื่อ
ครับ
แต่เผอิญว่ามันไม่ถูกกับโรคของพี่
แต่ไปฝังเข็มอยู่
อืม
เอาพี่ไปค่ะพี่ไปก่อนที่พี่นั่นคือ1
ฮะ
ใน 7หมอของพี่ด้วยก็คือหมอฝังเข็ม
อ๋อแล้วก็ไม่ดีขึ้น <laughs> นั่นก็คือไม่ดีขึ้น
ก็มันก็เหมือนดี <laughs> มันเหมือนดีแต่มันก็ไม่ได้ว่าดีเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับฝังเข็มไงค่ะเพราะนี่มันเรื่องของภูมิคุ้มกัน
ถึงเปลี่ยนหมอ ครับ อ้าวหลังจากลดช่วงสติแตกแล้วไปโน่นมานี่แล้วเวลาจำกัดต้องนี่หน่อยครับ
ตัวเอง ค่ะ ก็พี่ก็เริ่มหันมาดูแลตัวเอง
ครับ
ก็พอพี่ไอ้นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วพี่เริ่มอ่านไงขนาดพี่อ่านแล้วพี่ดูแลตัวเองนะพี่ก็ยังมีช่วงสติแตกเลย
อืม
ครับ
อะนะคะซึ่งพี่คิดว่าเป็น
นี่หนังสือที่กองพะเนินอยู่นี่คือหนังสือที่อ่าน
โอ้จริงๆเยอะมากกว่านี้ค่ะแต่พี่ขอบคุณเขานะคะเพราะว่าเขาทำให้พี่ทำอะไรที่ไม่ได้ทำตั้งหลายอย่าง
ครับเอามาบางส่วน ฮะ หนังสือนี่นะฮะ
อืม
ไม่ค่ะช่วงที่พี่เป็น SLE นี่พี่นอนอยู่เฉยๆค่ะ
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงของการดูแลตัวเองพี่หนังสือพี่เยอะมากพี่รื้อออกมาอ่านพี่ก็เจอหลายศาสตร์
อ่า
นะคะแม้แต่หนังสือที่แบบว่าพี่เคยดูแล้วพี่ก็ไม่ได้ใส่ใจพี่ก็หันมาใส่ใจเช่นหนังสือมีเล่มนี้ที่พี่จะใช้บ่อยนะคะก็คือโยคะกับชีวิตเนี่ย
อืม อืม ฮะฮะ
อืม
นะคะเล่มนี้เนี่ยมีประมาณ90ท่า
อ่า ครับ
ซึ่งมันเหมาะกับตัวพี่ก็คือว่า
แล้วมันช่วย
มันเกี่ยวยังไงคะ
ภูมิคุ้มกันช่วยอะไรด้วยเหรอฮะ
มันช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องออกกำลังกาย แต่ว่า
อ๋อ
เราเองเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญการออกกำลังกายเราก็จะคิดว่าเฮ้ย
อืม
เวลาออกกำลังกายเนี่ยเราต้องไปออกวิ่ง
อืมอืม
เดิน ในหนังสือเขาก็จะบอกว่าต้องแอโรบิกนะ
แต่ไม่ชอบ ฮะ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่ว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ชอบพี่เป็นคนไม่ชอบทำอะไรที่แบบว่ามันต้องเต้นต้องโลดโผน
อืม ครับ
พี่ก็เอ้ย
ก็เลยอาศัยโยคะ
โยคะแบบโยคี
อ๋
อืม
ตัวนี้ก็คือว่า
อฮะ
มันจะเป็นอะไรที่มันง่ายๆนะคะแล้วก็มี90กว่าท่าแต่ว่ามันเป็นท่าง่ายๆอะค่ะแล้วมัน
โทษนะฮะ เออ อืม
ทำนิ่งๆอยู่ในบ้านเราได้
แล้วทำตอนไหนครับ
เช้าเลยค่ะพี่ก็จะเปลี่ยนวิถีชีวิต
อ๋อ
อืม
การทำตัวพี่นี่พี่ก็เปลี่ยนเลยค่ะ
หันมาเป็นโยคีเลย
นะคะ
เออ
พี่ก็เริ่มต้นจากตอนแรกเลยพี่ก็อ้าวเราต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราแล้วนะแต่
อืม
อืม
ก่อนนี้ถ้าไม่เที่ยงคืนไม่นอน ก็เริ่ม
อืม
อืม
มาหลังจาก4 ทุ่มเนี่ย
อืม
เลิกเลย
ฮะ
ปิดโทรศัพท์ตั้งแต่2
ปิดสวิตช์เลย
ต้องนอน
ทุ่ม
ค่ะ
อืม
2 ทุ่มปิด พี่ก็ปิดโทรศัพท์มือถือไม่รับแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็พี่ก็จะทำอะไรของพี่ไปไม่เกิน4 ทุ่มจะต้องนอน พอนอนเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จะตื่นประมาณตีตอนแรกก็จะตื่นได้ประมาณสักตี
อืม
4ตอนนี้ตี 5แล้วนะคะ
อืม
มันเริ่มสบายเกินไปนะคะก็เริ่มเป็นตี
ฮะ
5 ตอนนั้นพี่จะตื่นตี
<laughs>
4พี่ก็จะเริ่มออกกำลังกายตาม
นานไหมครับ
โยคะกับโยคี
ใช้
พี่จะสลับกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เอาใช้ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง
โอ
อื
นะคะก็คือ
้
ม
ว่าทำแบบมีสติเหมือนทำสมาธิไปด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ พี่ก็จะ มีอีกอันนึงก็คือแบบของหมอเขียวอะค่ะ
อ่า
เป็นโยคะแบบหมอเขียว
หมอเขียวนี่อยู่ที่
เป็นอยู่ที่สวนป่านาบุญนะคะ
ครับ
ดิฉันไม่เคยไปอบรมกับเขาหรอกแต่ว่า
อ๋อดูซีดีเอาซีดีมาจากไหนฮะ
ดูซีดีแล้วทำเป็นเลย อโศกค่ะ
อ๋อ
อะไรนะบุญนิยม
อุทยานบุญนิยม
ค่ะ
หมอเขียวก็อยู่ในอีสานนี่เนี่ยฮะ
<coughs> อยู่ที่มุกดาหาร
อยู่ที่มุกดาหารอันนี้ก็นำ VCD มาดูแล้วเป็นยังไงสูตรหมอเขียวคือทำอะไรครับ
กดจุดค่ะ
กดจุด
อืม
แล้วก็เดินลมปราณแล้วก็ออกกำลังกาย
มันช่วยยังไงกดจุดอธิบายถึงความ
โอ้มันมหัศจรรย์นะคะ
วิเศษของกดจุดหน่อยสิครับ
มัน <coughs> ต้องบอกว่ามันดีมากๆสำหรับตัวเองนะคะ
การกดจุดต้องกดจุดให้ถูกด้วยนะครับ
ดิฉันเนี่ยไปเอาหนังสือมานะคะไปเอามาจากบุญนิยมเนี่ยค่ะ
ฮะ ครับ
174 จุด
174 จุดทั่วร่างกายเรา
ทั่วร่างกาย
อาจจะไม่ทั่วแต่เขาสอนไว้174
ฮะ
จุด
ครับ
ดิฉันก็มาดูจุดที่ตั้งใจจะทำได้
ครับ
นะคะโดยเฉพาะจุดสุขภาพ ก็จะกดจุดเนี่ยจุดที่เวลาดิฉันนั่งคุยกับใครเนี่ยดิฉันก็จะใช้อย่างเงี้ยค่ะง่ามนิ้วนะคะแล้วก็
ครับ กล้องดูไหมฮะเดี๋ยวดูที่มือนะครับ
เอาตรงนี้นิ้วโป้งข้อหนึ่งแล้วก็กดลงไป
กดลงไปเดี๋ยว